ตบสาวไทยไล่ทุบอินโดนีเซีย 3 เซตรวดคว้าชัย 2 นัดรอลุ้นแชมป์กับเวียดนาม ด้านแฟนเวียดนามลั่น รักษาตำแหน่งรองแชมป์คือความสำเร็จระดับทีมไทยต่างจากทีมของเรามากสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้แอดมินมีความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะครับแล้วก็ชาวอินโดนีเซียมาฝาก หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซีย ในการแข่งขันรายการ SEAVLeague2023 ได้นะครับก่อนจะไปรับชมเรื่องราวก็อย่าลืมสนับสนุนช่องสมรภูมิคอมเมนต์ให้เติบโตด้วยการกดไลค์กดติดตามแสดงความคิดเห็น เราจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามการแข่งขันในรายการ SEAVLeague2023 สัปดาห์ที่ 2 นัดที่ 2 โดยการพบกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม ผลงานนัดแรกทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์มาได้ 3-0 เซต ในขณะที่ทีมชาติอินโดนีเซียแพ้ให้กับทีมชาติเวียดนาม 0-3 เซตเช่นเดียวกันในเกมนี้โค้ชด่วนกลับมาใช้ผู้เล่นตัวหลักหลายคนนะครับลงเป็น 6 ตัวแรกนำทัพโดยผู้พรพันธ์แนนทัดดาว บุ๋มบิ๋มชัชชุออน บีมพิมพิชยา ไก่วิมลรัตน์และใบเตยนัทธิมา โดยมีปิยนุชและจิดาภาลงเล่นเป็นผู้เล่นอิสระนะครับในเซตแรกถือว่าอินโดนีเซียทำได้ดีนะครับสู้กับทีมชาติไทยได้อย่างสูสี โดยทีมชาติไทยไม่สามารถเล่นตามเกมของตัวเองได้ทำให้อินโดนีเซียได้เบียดแต้มต่อแต้มก่อนที่ทีมชาติไทยจะหนีมาในช่วงท้ายเซตและชนะไป 25-23 จากนั้นในเซตที่ 2 เกมของทีมชาติไทยเริ่มดีขึ้นนะครับและเอาชนะไปได้ 25-20 ต่อเนื่องมาถึงเซตที่ 3 แม้ว่าอินโดนีเซียจะพยายามแก้เกมมานะครับแต่ว่าก็โดนทีมชาติไทยทิ้งห่างในช่วงท้ายเซตและทีมชาติไทยเอาชนะไป 25-16 จบเกมทีมชาติไทยเอาชนะอินโดนีเซีย 3-0 เซต 25-23 25-20 และ 25-16 เก็บชัยชนะ 2 นัดรวด ส่วนผลอีกคู่นะครับทีมชาติเวียดนามชนะฟิลิปปินส์ 3-1 เซตภายหลังจบเกมแอดมินได้ไปหยิบยกความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับแล้วก็มีความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียมาฝากด้วยนะครับแต่ว่าเป็นความคิดเห็นเพียงบางส่วนอาจจะไม่เยอะมากเท่ากับความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะครับโดยเริ่มจากความคิดเห็นของชาวเวียดนามก่อนโดยคนแรกนั้นเขาบอกว่าทีมชาติไทยแข็งแกร่งและชนะได้อย่างต่อเนื่อง ชาวเวียดนามคนถัดมาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าทีม 2 สู้ๆแค่ชนะประเทศไทย 1 เซตก็ยังดีแต่ถ้าชนะได้ถึง 2 เซตก็ยิ่งดีฮ่าฮ่าฮ่า จากความคิดเห็นนี้คนถัดมาได้เข้ามาตอบเพิ่มเติมว่า ทำลายบอลแรกของทีมชาติไทยจากนั้นเราค่อยหาโอกาสหวังว่าบอลแรกจะโอเคเพื่อให้ผู้เล่นในตำแหน่ง MB สามารถโจมตีได้ ชาวเวียดนามคนถัดมาได้กล่าวว่าเจอกันก่อนอย่าเพิ่งมองข้ามเชียร์ทีมชาติเวียดนาม จากนั้นชาวเวียดนามคนถัดมาได้เข้ามาตอบเพิ่มเติมว่ารักษาตำแหน่งรองแชมป์คือความสำเร็จระดับทีมชาติไทยต่างจากทีมของเรามาก ชาวเวียดนามคนถัดมาเขาบอกว่า1ปีประเทศไทยทุ่มทุนหลายล้านเพื่อวอลเลย์บอลทีมของเราจะเทียบได้อย่างไร ส่วนคนต่อมาได้บอกว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศไทยไม่มีคู่แข่งถ้าประเทศอื่นๆมีการลงทุนที่ทันสมัยและมีกลยุทธ์การอบรมที่ดีเท่านั้นจึงจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ ส่วนคนต่อมาบอกว่าพรุ่งนี้ทีมชาติเวียดนามจะเล่นกับทีมชาติไทยอย่างสุดความสามารถ ชาวเวียดนามคนถัดมาบอกว่าบอลแรกไทยยังไม่ค่อยดีมากพรุ่งนี้เวียดนามจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับบอลแรกและพยายามทำลายบอลแรกของไทยให้ได้มากที่สุดเพื่อโอกาสในการโต้กลับ ชาวเวียดนามคนต่อมาบอกว่าสำหรับเกมที่จะพบกับทีมชาติไทยผมหวังว่าคุณจะทำให้ดีที่สุดไม่มีอะไรจะเสียให้มันรู้ว่าเวียดนามเป็นอย่างไร ความคิดเห็นคนถัดมาเขาบอกว่าทีม2ของเรามีความสามารถในการเอาชนะทีมชาติไทยได้ จากความคิดเห็นนี้ครับคนถัดมาเข้ามาตอบว่าไม่มีทาง จากนั้นคนถัดมาเข้ามาตอบเสริมว่าหุบปากฮ่าฮ่าฮ่า ส่วนคนต่อมาเขาบอกว่าไม่สามารถชนะแม้แต่เซตเดียว ความคิดเห็นถัดมาครับประเทศไทยณตอนนี้ก็แบบนี้แหละทีม U19 ของประเทศไทยมีความแข็งแกร่งสามารถจบอันดับที่ 6 หลังจบรายการ U19 World Cup 2023 อันดับ 1 ทีมชาติสหรัฐอันดับ 2 ทีมชาติตุรกีอันดับ 3 ทีมชาติอิตาลีอันดับ 4 ทีมชาติญี่ปุ่นอันดับ 5 ทีมชาติโครเอเชียอันดับ 6 ทีมชาติไทยส่วนบราซิลอยู่อันดับที่ 7 และจีนได้อันดับที่ 10มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมานะครับเขาบอกว่าเวียดนามคิดว่าการเจอกับอินโดนีเซียแข็งแกร่งกว่าการเจอประเทศไทย คนถัดมาครับไทยเก็บตัวผู้เล่นเพื่อฟื้นฟูกำลังรบเตรียมเจอกับเวียดนาม ถัดมาเป็นความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียนะครับโดยชาวอินโดนีเซียเขาบอกว่าแพ้เป็นเรื่องธรรมดาถ้าชนะก็เป็นเรื่องที่ผิดปกติ ชาวอินโดนีเซียคนต่อมาบอกว่าขาดการป้องกันการเล่นไม่สามารถโต้กลับได้ศักยภาพผู้เล่นของอินโดนีเซียไม่ได้ถูกปลดปล่อยออกมา คนถัดมาครับผลงานของทีมชาติอินโดนีเซียหญิงกำลังลดลงตามหลังทีมชาติไทยและทีมชาติเวียดนาม ส่วนชาวอินโดนีเซียคนถัดมาเขาบอกสั้นๆว่าไม่มีความหลงใหลในชัยชนะ คนถัดมาครับเดาไว้แล้วนั่นคือเหตุผลที่ฉันไม่ดูการแข่งขัน เช่นเดียวกับชาวอินโดนีเซียคนถัดมาเขาบอกว่าคุณรู้ผลลัพธ์อยู่แล้วดังนั้นอย่าดูจะดีกว่า ความคิดเห็นถัดมาได้บอกว่าโปรดเปลี่ยนเป็นโค้ชต่างชาติสำหรับทีมหญิงนี้ความคิดของคนท้องถิ่นยังคงฝังแน่นอย่างชัดเจน ส่วนชาวอินโดนีเซียคนถัดมา คนที่ฝึกมาหลายปีไม่ฉลาดเท่าคนดู เทรนเนอร์ที่มีใบอนุญาตยังฉลาดน้อยกว่าชาวเน็ต ส่วนคนถัดมาครับบอกว่าขอบคุณอินโดนีเซียรักษาจิตวิญญาณของคุณ คนถัดมาครับนึกว่าโดนไทยรังแก ลอง import เทรนเนอร์จากญี่ปุ่น มีแต่ทีมชายกับโค้ชต่างชาตินี่แหละที่ทำให้เรายิ้มได้ แล้วทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามนะครับแล้วก็แฟนวอลเลย์บอลชาวอินโดนีเซียที่ได้เข้ามาแสดงมุมมองแสดงความคิดเห็นต่อผลงานการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยการรับข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่งอย่างไม่รู้ตัวผู้รับอาจจะหลงผิดคิดว่ารับรู้ทุกมุมมองลองไตร่ตรองอีกครั้งและอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ